พาคุณผู้ชมลงพื้นที่จังหวัดยะลาครับไปกับท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาครับในโครงการรัฐสภาพบประชาชน ครั้งนี้คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเมื่อวานนี้
ฮะ
มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสัมมนาเสริมสร้างความเข้าใจมั่นใจในรัฐสภาครับนอกจากนั้นแล้วครับผู้ชมครับภายในงานเมื่อวานยังมีการมอบรถจักรยานรวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนด้วยนั่นเองนะครับบรรยากาศคึกคักกันเลยทีเดียว
ครับ
นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรัฐสภาพบประชาชนและการสัมมนาเรื่องเสริมสร้างความเข้าใจมั่นใจในรัฐสภาและกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ในโครงการรัฐสภาพบประชาชนจังหวัดยะลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจังหวัดยะลานะครับโดยประธานรัฐสภาได้กล่าวนะฮะว่าการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นนะครับรัฐสภามีหน้าที่ในการดูแลประชาชนเช่นเดียวกับฝ่ายบริหารโดยคณะกรรมการจะติดตามประเมินผลและดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ปัญหาต่างๆลดลงในส่วนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนั้นนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการตั้งเป้าไว้ว่าจะมีการปราบปรามให้สำเร็จภายในเดือนธันวาคมประกอบกับกระทรวงมหาดไทยประกาศชัดเจนนะครับว่าจะหามาตรการที่ชัดเจนในการแก้ไขปัญหาภายในสามเดือนที่จะต้องลดปัญหายาเสพติดอย่างเห็นผลและสัมผัสได้ขณะที่การแก้ไขปัญหาเรื่องของยางพาราฮะได้มีการหามาตรการต่างๆเพื่อให้โรคใบไม้ร่วงยางพาราเนี่ยหายขาดได้นั่นเองขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและก็อดีตเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจัดการจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้มอบรถจักรยานจำนวนสองร้อยคันให้แก่เด็กในพื้นที่ทั้งนี้ก็มองว่าแม้จำนวนทุนจะไม่มากนะครับแต่ทุกทุนมีคุณค่าสำหรับผู้ที่รอคอยโอกาสโดยหลังจากนี้ทางกระทรวงยุติธรรมซึ่งมีหน้าที่ในการมอบจักรยานครั้งนี้จะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ผู้ต้องขังและทางเรือนจำก็มีเครื่องมือในการสร้างจักรยานเพื่อจัดจำหน่ายด้วยนั่นเองหากผู้ต้องขังออกจากเรือนจำก็สามารถที่จะออกมาเป็นช่างซ่อมจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ได้ด้วยนั่นเองนะครับผู้ชมครับ
ครับ
ไปฟังเสียงของท่านอาจารย์วันนอร์ในช่วงนี้กันดูครับ
ในนามของรัฐสภานะครับ ผม <coughs> ต้องขอ ขอบพระคุณ ทางสถาบันราชภัฏนะครับ โดยท่านอธิการ และท่านรองอธิการนะครับ ที่ได้ ให้ความกรุณานะครับ <coughs> ให้ รัฐสภา มาใช้สถานที่ราชภัฏ ตั้งแต่ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ ซึ่งเราได้มีการประชุมที่ห้องประชุมนี้ และได้ใช้สนามฟุตบอล จัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับกว่าจะเลิกสี่ทุ่ม คนในสนามก็ประมาณหมื่นคน ดูทางทีวีทางยูทูบอีกหลายล้านคน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถือว่าเป็นที่สนใจของประชาชน อันนี้ต้องขอขอบคุณสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอีกครั้งหนึ่ง รวมทั้งในวันนี้นะครับ เราก็ได้ใช้ห้องประชุมนี้อีกครั้งหนึ่ง ขอโทษครับ เมื่อวานนี้เราพูดถึงปัญหาทุกข์ของประชาชนในจังหวัดยะลา เพื่อจะไปทำโมเดลการแก้ปัญหาแก้ทุกข์สร้างสุขของประชาชน เราเอาปัญหาที่เป็นความเดือดร้อนของประชาชน เป็นทุกข์ของประชาชน สามปัญหาหลักๆ คือเรื่องน้ำท่วม ซึ่งแน่นอนน้ำท่วมก็มาทุกปี อันนี้กำลังจะมา แต่เราคิดว่าการเตรียมการล่วงหน้า และการเตรียมความพร้อมที่ช่วยเหลือเมื่อถึงน้ำหลากมาและน้ำลดจะทำยังไง อันนี้เราได้เตรียมการรัฐสภากระทรวงมหาดไทย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งท้องถิ่น ซึ่งเริ่มทำงาน ผมจึงเชื่อมั่นว่าทุกนี้ต้องลดลงไปแน่นอน แต่ไม่ได้หมายความว่า ปี หกแปด เรามาช่วยเตรียมการแก้ไข แล้วหลังจากนั้นปัญหาก็อาจจะมาซ้ำเติมประชาชนอย่างเดิม ทางรัฐสภานะครับ เราก็มีหน้าที่ในการดูแลประชาชน เช่นเดียวกับฝ่ายบริหาร ก็จะมีคณะกรรมการติดตามประเมินผลและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นนะครับตัวแทนจากภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิและก็องค์กรต่างๆนะครับได้ร่วมการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กและก็เยาวชนในระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลาจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ทุนนะครับและนอกจากนั้นเองยังมีการมอบจักรยานจำนวน สองร้อย คันด้วยนั่นเองหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับคุณสุไลมานบือนาปีแนนะครับก็มีการออกมาพูดนะฮะว่าตนเนี่ยรู้สึกตื้นตันใจที่ได้เห็นถึงความตั้งใจของประธานรัฐสภาในการมอบโครงการที่ดีให้กับเด็กแล้วก็เยาวชนด้วยนั่นเองอีกท่านหนึ่งสสอับดุลอายีสาแมงครับก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าตนเนี่ยรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งตนก็ตั้งใจที่จะรับฟังสภาพปัญหาต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของปัญหายางพารารู้สึกดีใจนะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้สำเร็จบางส่วนนั่นเองนะครับขณะที่คุณซูกาโน่มะทาครับคุณผู้ชมครับก็มีการออกมาบอกว่าตนในฐานะที่ทำงานด้านการเมืองตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยแหละฮะตนรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ประทับใจที่สุดก็คือมีประมุขฝ่ายนิติบัญญัติเป็นคนจังหวัดยะลาถึงสองครั้งติดต่อกัน
ครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นเสมือนพี่ชายเป็นเสมือนพ่อตนมีวันนี้ได้ก็เพราะผู้ชายคนนี้คือประธานรัฐสภาและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของระบบการศึกษาซึ่งประธานรัฐสภาก็ตั้งใจให้ทุกคนรับทุนการศึกษาแม้จะเป็นเพียงเงินแค่ สามพัน บาทแต่ก็คือมูลค่าที่สำคัญนั่นเองนะครับและนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับประธานรัฐสภายังได้มีการเดินเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมการให้บริการด้านสาธารณสุขอย่างเช่นเรื่องของการตรวจสุขภาพเบื้องต้นการตรวจวัดสายตารวมถึงการจัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดแล้วก็สินค้า โอท็อป ด้วยขณะที่บรรยากาศภายในงานคุณผู้ชมครับมีประชาชนมาเข้ารับบริการด้านสาธารณสุขอย่างคึกคักเลยทีเดียวบรรยากาศต้องบอกว่าอบอุ่นนะรวมถึงมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยให้ความสนใจในการเลือกซื้อสินค้าราคาประหยัดทั้งของกินทั้งของใช้เพื่อที่จะลดค่า